ไม่มีคำสั่งใครจะกล้าทำ กฏเหล็กข้าราชการ ปมถือเงินเข้าห้องอธิบดี ดูเหมือนทำท่าจะโอละพ่อ จากคนทำความดีกำลังจะกลายเป็นคนเลว เป็นคนร้ายในสายตาของผู้บังคับบัญชา แถมเตรียมหาข้อมูลตั้งกรรมการสอบย้อนหลังอดีต ยัดเยียดให้สังคมสับสน กับการทำงานปราบปรามคนโกงคนทุจริตให้กับบ้านเมืองของนายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร อดีตทีมพญาเสือ อดีตข้าราชการพลเรือนดีเด่น ที่กลายเป็นผู้ต้องหาในหลายเรื่องราว ดังคำโบราณว่าไว้ นักรบย่อมมีบาดแผล หรือครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งรอยบาดแผล บนริ้วรอยของชีวิตของนายชัยวัฒน์ จากผลการป้อนข้อมูลให้เกิดการจับกุมอธิบดีกรมอุทยาน กรณีเรียกรับผลประโยชน์ค่าวิ่งเต้นโยกย้ายตำแหน่ง หรือครั้งนี้จะเป็นปฏิบัติการที่ล้มเหลว เป็นปฏิบัติการจับการทุจริตที่เป็นไปไม่ได้ ในยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี 8 ปี ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2565 พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ผบก.ปปป.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ นำกำลังเดินทางมายังอาคารสืบนาคเสถียร กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ถนนพหลโยธิน แขวงลาดยาว เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร เพื่อเชิญตัวนายรัชดาสุริยกุล ณ อยุธยา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มาทำการแจ้งข้อกล่าวหาในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาล เรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเอง เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่ง โดยไม่ชอบด้วยหน้าที่ และเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยทุจริต สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ นายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร อดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนบก.ปปป.เพื่อแจ้งเอาผิดนายรัชดา หลังพบว่านายรัชดามีพฤติกรรมใช้อำนาจหน้าที่ในทางไม่เหมาะสม กลั่นแกล้งโยกย้ายตำแหน่งเจ้าหน้าที่ที่ไม่ยอมจ่ายเงินวิ่งเต้นจำนวน 500,000 บาท ไปยังตำแหน่งอื่นๆที่ห่างไกลจากภูมิลำเนาหรือที่พักอาศัย อีกทั้งยังมีพฤติกรรมเรียกเก็บเงินจากหัวหน้าหน่วยงานภาคสนาม คิดตามอัตราส่วนจากหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ เช่น อุทยานแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจะเก็บ 18.5% จากหมวดงบดำเนินงานและค่าใช้สอย หน่วยป้องกันไฟป่า 50% จากหมวดงบดำเนินงานและค่าใช้สอยหลังรับเรื่องจึงจัดกำลังลงพื้นที่สืบหาตรวจสอบข้อเท็จจริงนำมาสู่การเชิญตัวมาแจ้งข้อกล่าวหาพร้อมกับเข้าตรวจค้นพยานหลักฐานภายในห้องทำงานวันนั้นปปช.เปิดแผนเข้าจับกุมอธิบดีกรมอุทยานโดยนัดหมายส่งมอบเงิน 98,000 บาทที่ห้องทำงานหลังได้รับเบาะแสว่ามีการใช้อำนาจเรียกรับเงินจากผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อแลกกับการไม่ถูกโยกย้ายตำแหน่งโดยพบเงินอีก5ล้านบาทในห้องทำงานนาทีที่ถูกจับกุมนายรัชดาสุริยกุลณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยานให้การภาคเศษเกี่ยวกับเงินซ้อนแผนล่อซื้อค่าวิ่งเต้นโยกย้าย 98,000 บาทขณะที่เจ้าหน้าที่ตรวจค้นห้องทำงานและตู้เซฟเจอเงินสดรวมเกือบ5ล้านบาทอีกด้วยแต่นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปช.กล่าวว่ามีผู้เสียหายซึ่งเป็นข้าราชการระดับสูงในกรมอุทยานแห่งชาติร้องทุกข์กล่าวโทษว่านายรัชดาเรียกรับเงินหรือผลประโยชน์จากผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อแลกเปลี่ยนกับการไม่ถูกโยกย้ายตำแหน่งในหน่วยงานโดยเรียกรับเงินจากหัวหน้าหน่วยงานรายละประมาณ 2-3 แสนบาทจึงได้ทำการซ้อนแผนล่อซื้อด้วยเงินสด 98,000 บาทและมีการขยายผลตรวจค้นภายในห้องทำงานและตู้เซฟรวมเป็นเงินสดเกือบ5ล้านบาทและพบบัญชีรายชื่อการจ่ายเงินด้วยโดยนายรัชดาอยู่ระหว่างทำเรื่องขอประกันตัวโดยแจ้งข้อหาตามมาตรา 149 และ 157 พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผบก.ปปป.ระบุเบื้องต้นวันนั้นว่า นายรัชดายังให้การภาคเศษเกี่ยวกับเงินล่อซื้อจำนวนดังกล่าวโดยอ้างว่าไม่รู้เป็นเงินอะไรไม่ได้เปิดซองดูจึงเก็บใส่ลิ้นชักไว้แต่เงินอีกส่วนที่พบในห้องผู้ต้องหายังไม่สามารถบอกที่มาของเงินดังกล่าวได้ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนปากคำที่บก.ปปป.โดยเชื่อว่าตำรวจมีพยานหลักฐานแน่นหนาพอสมควรในการเอาผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้นายรัชดาเป็นข้าราชการต้องทำเรื่องขอประกันตัวหากเป็นคนอื่นหรือคดีอื่นต้องถูกปลดออกให้ออกหรือพักราชการไว้ก่อนแต่ครั้งนี้กลับแตกต่างออกไปเพราะเพียงชั่วข้ามคืนสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 28 ธันวาคมเวลา 12:20 น.ว่า ขณะนี้ถือว่าหลักฐานยังไม่ชัดเจน 100% และนายกรัฐมนตรีได้ลงนามในคำสั่งให้นายรัชดาเข้ามาช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งมีผลในวันนี้เพื่อดึงออกมาจากการเป็นอธิบดีกรมอุทยานตามพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินมาตรา 11 ที่นายกมีอำนาจไม่ให้อยู่ตรงนั้นเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการสอบสวนได้สะดวกโดยเรียบร้อยแต่ไม่ใช่การย้ายแต่เป็นการเอาออกมาก่อนไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่อธิบดีส่วนการจะปลดออกหรือไล่ออกนั้นต้องดำเนินการสอบทางวินัยหรือมีความผิดชัดเจนแต่ตอนนี้เอาออกมาก่อนแค่นี้เป็นการลงโทษ 50% แล้วส่วนจะย้ายกลับไปหรือไม่หรือไล่ออกเลยเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนายวิษณุกล่าวต้องถามนายวิษณุว่าคำว่าเพื่อให้เจ้าหน้าที่สอบสวนได้โดยสะดวกนั้นมันจะสะดวกตรงไหน ในเมื่อผู้บังคับบัญชาเปลี่ยนไปแล้วจากระดับกระทรวงเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี หากจะสอบถามจะสอบสวนนายรัชดาต้องทำหนังสือราชการถึงนายกรัฐมนตรีใครเลยจะกล้าทำมีหน่วยงานไหนบ้างจะทำได้มันสะดวกตรงไหนหรือคุณวิษณุอีกทั้งสำนักนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่รับผิดชอบการบริหารราชการทั่วไปเสนอนโยบายและการวางแผนการพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองความมั่นคงและราชการเกี่ยวกับการงบประมาณระบบราชการการบริหารงานบุคคลกฎหมายและการพัฒนากฎหมายการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติราชการการส่งเสริมการลงทุนการปฏิบัติภารกิจพิเศษไม่เห็นมีบทบาทตรงไหนที่จะเอาข้าราชการที่ตกเป็นผู้ต้องหาหรือการทุจริตต่อหน้าที่ให้มานั่งทำงานใกล้เคียงกับนายกรัฐมนตรีเลยเอามาเก็บไว้ทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานไม่สะดวกเพื่ออะไรและเมื่อเวลาผ่านไปพยานก็เริ่มลังเลเริ่มบิดพลิ้วเพราะเริ่มคาดเดาได้แล้วระหว่างนายชัยวัฒน์กับอดีตอธิบดีใครจะเป็นผู้ชนะในท้ายยกพยานจากหน่วยงานที่มีชื่อระบุบนซองใส่เงินที่เจอในห้องผู้ต้องหาเข้าให้ปากคำปปป.ยืนยันเป็นหน่วยใต้สังกัดจริงเริ่มปฏิเสธว่าเป็นผู้นำซองเงินไปมอบให้อธิบดีและไม่รู้คนที่นำไปให้มีจุดประสงค์ใดบางคนพูดชัดเจนว่าไม่มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับซองเงินดังกล่าวแต่ทราบว่าซองเป็นของหน่วยงานย่อยที่อยู่ในสังกัดของตนแต่ไม่ได้เป็นผู้นำซองเงินมามอบให้กับนายรัชดาจึงไม่ทราบว่าเป็นเงินค่าอะไรและผู้ที่นำไปมอบให้มอบเพื่อจุดประสงค์ใดวาดลวดลายพริ้วไหวปฏิเสธดื้อๆเฉยเลยเลยต้องถามข้าราชการทุกคนรวมทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะอดีตเป็นข้าราชการทหารมาก่อนว่าในระบบราชการนั้นถ้าไม่มีคำสั่งใครจะกล้าเดินดุ่มๆเข้าห้องอธิบดีหรือเดินเข้าห้องผู้บังคับบัญชาและยิ่งถ้าไม่สั่งให้ถือเงินใส่ซองเข้ามาใครจะกล้าทำเรื่องนี้เป็นกฏเหล็กข้าราชการเป็นสามัญสำนึกของข้าราชการทุกหมู่เหล่าไม่มีใครกล้าเดินเข้าห้องคนระดับอธิบดีปลัดกระทรวงผู้บัญชาการตำรวจผู้บัญชาการทหารโดยพลการโดยไม่มีคำสั่งหรือถูกเรียกถูกเชิญให้เข้าพบเป็นเรื่องจริงที่ปฏิบัติและรับรู้กันมาเป็นร้อยปีจริงไหมดังนั้นคนที่ถือเงินเข้าห้องนายรัชดาสุริยกุลณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยานครั้งนี้ถ้าไม่มีคำสั่งใครจะกล้าทำ